สวัสดีค่ะทุกๆคน Hi everybody. Today วันนี้มาที่ Rottingdean คุณจอนพามาเที่ยว วันเสาร์ พามาเที่ยว Rottingdean มาจากLondon มานี่ประมาณ100กิโล100กว่ากิโลจ้าก็มาเที่ยวนี้จ้า Rottingdean จ้าสวยมากแต่อยู่ในอังกฤษนะไม่ใช่สเปนนะเป็นที่อังกฤษจ้า นี่ Rottingdean summer แล้ว แดดออกสวยงามมากเลยอ่ะ ไม่หนาวแล้วนะ ก็ เห็นหญ้าเขียวชอุ่มเนี่ยทะเล หญ้าเขียวชอุ่มเลยแล้วก็ มาเดินแล้วก็ Rottingdean นะ มาเที่ยวกันวิดีโอ1 2 2 นาทีนะโอเคคุณจรเข้ามาจ้า สวย นี่ทะเลสวย Rottingdean คุณจร2 นาทีหยุดนะ แล้วก็วิดีโอ1 2 นาทีวิดีโอ1 2 นาที นี่ร้านอาหารที่ทานเมื่อกี้ทานอาหารตรงนี้Rottingdean นี่ทานอาหารเพิ่งเสร็จเมื่อกี้จ้าตรงนี้ร้านอาหาร แล้วก็มานี่ นี่สวยเหมือนสเปนเหมือนเบนนี่มีคนเบนนิโดมสองนะ ก็แค่นี้ครับ สบายสบายกันสองคุณจอน2 นาทีหรือยัง วิดีโอ1 2 นาที2 นาทีหยุดนะโอเค